โอ้แสบตาเหลือเกิน Hola amigo สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ Eorror Channel กันอีกแล้ว แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นแก่ Friday Night Funkin' นั่นเองนะผมเป็น mod ของ Garcello นั่นเองครับ แต่เราจะไม่ได้เล่น mod Garcello เวอร์ชั่นธรรมดา เราจะเล่นเวอร์ชั่นที่โหดกว่าเดิม และก็หินกว่าเดิม ซึ่งแน่นอนว่าผมกำลังพูดถึง mod Garcello Remix Retrospect นั่นเอง เป็น mod ที่บอกเลยว่า โหดขึ้นอีกขั้นหนึ่งของ mod นี้เลย แต่ขอเบาเสียงก่อนเสียงมันดังแป๊บหนึ่ง
Meanwhile.
ไอ้ mod ตัวเนี้ยมันเป็น mod ที่ถูกแปลงใหม่ที แล้วก็เป็นการอ่าจะเรียกว่าไงอ่ารีมิกเพลงใหม่ แล้วก็ทำอะไรใหม่หมดเลย แล้วก็ระบบการเล่นก็ hardcore ขึ้นกว่าเดิมนะ อ่า เดี๋ยวกดเข้าหน้าเมนูก่อนเลย ซึ่งอ่า mod ตัวนี้นะครับก็เป็น mod อ่าจะทำโดย Retrospect Remix นะครับผม อันนี้เขาก็จะบอกว่าอ่าขอบคุณที่ดาวน์โหลด mod ของเรามาเล่นนะครับ อ่า จะทำโดยอ่า Retrospect นะครับผม อ่า แล้วก็อาจจะมีแสงแฟลชอะไรก็ขออภัยด้วยเพราะแน่นอนว่า mod ตัวนี้มีแฟลชนะครับ ก็คือแบบเป็นแสงวิบวับวิบวับเหมือนเหมือนเหมือนตอนเราปาแฟลชอะไรประมาณนี้ ก็สำหรับ mod ตอนนี้เราก็จะเล่นในโหมด Story Mode นั่นเองครับคงไม่เล่น Free to Play หรอกนะ Free to Play มันก็ไม่ค่อยมีอะไร ไม่ค่อยหวือหวาอะไรมาเดี๋ยวเราเข้าไปเริ่มกันเลยใน วี จี วีของ Garcello ไป let's go
Three, two, one, go!
เริ่มแล้ว ก็บอกเลยว่าผมผมจะท้าทายอำนาจตัวเองโดยการผมจะปิดไฟในห้องนะครับ แต่ตอนนี้คือ เอ่อบ่ายโมงกว่าๆจะบ่ายสองแล้ว แต่ฝนมันตกไง แล้วมันก็มืดพอดีผมก็เลย เออ ไม่ต้องเปิดไฟเลยดีกว่า เริ่มแล้วเหรอ โอ้บอกเลยว่าสบายมาก สบายมาก สบายมาก เป็น mod ชิวๆ สบายๆ เกมอันนี้ออกไปเล่นชิว
Tight bars, little man.
ๆ อืม นั่นไง โอ้โห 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 เริ่มมีการส่ายแล้ว เริ่มมีการส่ายของจอเล็กน้อย โอ้โห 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 พลาดทำไมพลาดไปเร็วๆวะ ก่อนหน้านี้มันไม่พลาดไม่ใช่เหรอ เราซ้อมมาดีนะเว้ย อืม มาสิ มาสิ โอ้โห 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 เยอะมาก อืม ทำไมกูพลาดเร็วจังวะ อืม พลาดไหลพลาดหลายตัวเหลือเกิน เออเออ มาสิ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  โอ้โหโอ้โห เกมมันเล่นสบายสบายมากเกมมันเล่นสบายสบายมาก อ่า โอ้โห เกือบไม่ทัน อืมมาสิมาสิ มาสิ Garcello อ่าอ่าอ่า อืม โอ้ยพลาด เออมาสิ
Tight bars, little man.
เริ่มเริ่มเริ่ม hardcore เริ่มเริ่มเข้าสู่โหมด hard แล้ว very hard อ่ามาดิมาดิ โอ้โอ้ โอ้โห โอ้โหเอาสิเอาสิมา เออเออเอาสิสบาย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  อ่าอืมอืมอืม อ่า จบแล้วใช่ไหม คิดว่ามันจบง่ายๆเหรอ คิดว่ามันจบง่ายๆโอ้ ยเอาอีกแล้ว เปลี่ยนคีย์ โอ้ ทำแจ๋วดิวันนี้ บอกเลยว่า Retrospect ทำดีทุก mod ยกเว้นอย่างเดียวคือความยาก เพิ่มระดับความยากจาก hard เป็น very hard จาก very hard เริ่มเป็น hardcore มันยากมาก อุ้ยอุ้ย เริ่มมีอาการสายๆแบบ แบบสายๆแบบว่าอ่าเริ่มจะกดไม่ได้แล้ว ต้องค่อยๆ ต้องค่อยๆกดใจเย็นๆไว้ อ่า อ่าอุ้ยพลาด โอ้ยเกือบกดไม่ทัน อืม นี่ขนาดเล่นแบบโหมด hard เนี่ย ยังแบบว่าอ่าลูกศรยังไม่เร็วนะแต่ว่าก็ยังพอ อยู่ในระดับที่แบบว่าเรายังกดได้อยู่ สบายสบาย อ้าวโอ้ย
Tight bars, little man.
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ย เริ่มมีการสายแล้วเฮ้ย เฮ้ยเบาเบาเบาพี่เบา เบาพี่เบาพี่ อ้ายเออ เออ เบา เบา โอ้โห เริ่มสายแล้วเริ่มสายแล้ว เออเออ อืม จบแล้ว มาตัดเข้าเพลงท้ายเลย โอ้เป็น mod ที่รวบรัดดีนะ ก็ถือว่าเป็น mod หนึ่งที่แบบว่าคุ้มค่าที่ น่าจะโหลด เป็น mod หนึ่งที่แบบคุ้มค่าสำหรับการเล่นมากเลยนะ เออ <laughs> ก็ถือว่าโอเคมันเป็น mod ที่ รวบรัดดี แล้วก็รีมิกเพลงได้ดีมาก โอ้ อ่า อ่าเรียบร้อย อ่า จบบริบูรณ์ โอ้ ก็โอเคเลยนะ mod ตัวนี้ โอเคก็สำหรับอ่า mod Garcello และของ Retrospect ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมก็ mod ตัวนี้ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้านล่างทาง description เลยนะครับ ก็สำหรับเกม Friday Night Funkin' นะครับผมก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็อย่าลืมชอบกันไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน See you next time. Goodbye, amigo.